สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าบอนสีสวย234บารมีบอนมาแล้วจ้าพี่ๆจะส่งไปรษณีย์1ต้น2ต้น53ต้นส่งฟรีมีปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านนี้เลย0649310997เดี๋ยวมีด้วยครับสวยๆกูต้องก้อยรับสายส่งด่วนจีไปรษณีย์จ่าถึงตรงถึงหน้าบ้านครับพี่บอนสีสวยกระถาง 5.5 แบบนี้ครับพี่ไซส์นี้ไซส์นี้นะผมยกให้ดูนี่ครับพี่ 5.5 นิ้วต้นนี้เมืองริกอครับพี่นี่เลยด่างชมพูสวยหวานเมืองลิกอ100ครับผมร้อยเดียวงามงามๆครับพี่สีสวยหวานฉ่ำเมืองลิกอร้อยเดียว แล้วก็มีณเมืองนนท์อันนี้เป็นหน้าดั้งเดิมเลยครับพี่หน้าดั้งเดิม original หน้าหวานหน้าด่างชมพูแบบนี้ครับพี่ณเมืองนนท์สวยๆหลอดใหม่มาแล้ว100ครับพี่ใหญ่ล้น 5.5 ณเมืองนนท์ร้อยเดียวร้อยเดียว แล้วก็ รัตนะ รุ่งเรืองด้านในโหด่างสวยโบ๊ะบะมากครับพี่ตัวนี้สวย half ครึ่งเลย รัตนรุ่งเรือง100 100 100ด่างสวย half ครึ่งครับพี่ร้อยเดียวรัตนะรุ่งเรืองเลกาซี่สวยขยี้ใจครับพี่นี่เลยเขียวตัดแดงสว่างสว่างหลอดใหม่มาแล้วครับผมมาแล้วอ่ะเลกาซี่100ครับพี่ร้อยเดียวตัวนี้เลกาซี่สวยๆร้อยเดียว ทองสยามหน้าสวยครับพี่นี่เลยหน้าแดงเหลืองทองสวยฉ่ำทองสยาม100 100 100ทองสยามนี่เลยครับพี่นี่ฟอร์มนี้นะฟู 5.5 สวยแล้วร้อยเดียว กินนารีเล่นไฟครับพี่โอ้ด่างสวยมากใบใหม่ล่าสุดครับผมหลอดใหม่มาแล้วนู่นเลยกินนารีเล่นไฟครับพี่100ครับผมร้อยเดียวร้อยเดียว และต้นนี้ปีศาจแดงครับพี่แผงลูกตาลด้วยหน้าเขียวด่างชมพูหวานฉ่ำเดี๋ยวผมยกขึ้นมาให้ดูดีกว่า โอเค หลอดใหม่มาแล้วครับพี่นี่หลอดใหม่หลอดใหม่ครับพี่ ชมพูหวานออกมาเลยต้นนี้ ปีศาจแดงแผงลูกตาลหน้าด่างชมพูสวยๆต้นนี้ขอ800ครับพี่800 800สวยๆปีศาจแดงแผงลูกตาลครับพี่ทรงสวยฟอร์มดี ทรงประกวดเลยฟอร์มนี้ครับพี่สวยๆ800ปีศาจแดงแผงลูกตาลจ้ะมาทางด้านนี้เอา9ทับชิดในก่อน9ทับ9ทับด่างสวยๆเลย9ทับครับผมสวยด่าง half อีกแล้วครับพี่100 100 9ทับร้อยเดียวครับพี่บับเบิลบีต้นนี้ดีกว่า ด่างเหลืองสวยนี่เลยบับเบิลบีครับพี่นี่ออกแดดสวยมาก150ครับพี่ 5.5 นิ้วเช่นกันหลอดใหม่มาแล้วบับเบิลบี150ครับพี่150แล้วก็แม่ฟ้าหลวงนี่เลยครับพี่100สวยฉ่ำแม่ฟ้าหลวงแม่ฟ้าหลวงร้อยเดียวครับพี่ต้นนี้สวยๆจ้ะอ่ะ100แม่ฟ้าหลวง หรือว่าใครอยากได้ไซส์ใหญ่ผมมีไซส์ใหญ่เนี่ยไซส์ใหญ่ใครแบบเฮ้ยไม่ชอบต้นนั้นมันเล็กไปครับพี่ผมขอ150ต้นนี้แม่ฟ้าหลวงใหญ่ครับพี่150เอาไปยกลงกระถาง10ได้แล้วต้นนี้จ้ะ150แม่ฟ้าหลวงใหญ่หน้าด่างชมพูหวานๆนี่เลยจ้ามา อุทยานหลวงครับพี่นี่เลยอุทยานหลวงราชพฤกษ์แผงหน้าแดงนะพี่ปกติเขาจะด่างเหลืองอันนี้มีแดงแบบว่าแดงแทรกมาด้วยนะพี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์แผงหน้าแดง300สวยๆหลอดใหม่กลางมาแล้วนิดนึงครับพี่นี่เลยแดงมาเลยแดงทุกใบครับพี่ไม่มีหลุด300อุทยานหลวงราชพฤกษ์แผงแดงครับผมแดงๆเช่นกันต้นนี้ ทับทิมนครครับพี่ทับทิมนครนี่เลยสวยสวยครับพี่นี่เลยแดงสวยฉ่ำทับทิมนคร250ครับพี่นี่เลยใบมันเงาครับพี่เจอแดดเข้าไป สีสดมากครับผมทับทิมนคร250และเกสรภูมิลินครับพี่100ด่างเหลืองกระดูกแดงเข้มปัดครับพี่เกสรภูมิลินร้อยเดียวร้อยเดียวจ้ะต้นนี้จัดไปและทองสยามอันนี้หน้าแผงนะพี่ทองสยามหน้าแผงที่ขึ้นไปก่อนอันนี้คือหน้าดั้งเดิมอันนี้หน้าแผงเขาจะเป็นพื้นเขียวแล้วก็ด่างเหลืองเนาะ100ครับพี่ทองสยามหน้าแผงหน้าแผงครับพี่สวยๆร้อยเดียวเขียวตัดด่างเหลืองจ้ะ ทางด้านนี้ลูกไม้ใบกลมนี่เลยครับพี่นี่เลยนี่เลยลูกไม้ใบกลมสวยหวานครับพี่ใบกลมบล็อกด่างชมพูหวานฉ่ำครับพี่สวยๆต้นนี้300ครับพี่ลูกไม้ใบกลม ด่างชมพูหลอดใหม่พี่ดูป๊าดสุดจัดครับพี่หลอดใหม่หลอดใหม่ใบกลมบล็อกด่างชมพู300ครับพี่300ลูกไม้ ใบกลมกลมด่างชมพูสวยหวานสายใบกลมห้ามพลาดครับพี่ มีลูกไม้ใบไผ่ไผ่เหลืองครับพี่ไผ่เหลืองไผ่เหลืองนี่เลยเป็นไงเหลืองแจ่มเลย100ครับพี่ลูกไม้เป็นลูกไม้ผ่านนะพี่ใบไผ่ เหลือง สะดือแดงครับพี่นี่เลยพี่ดูตรงสะดือตรงนี้สะดือแดงตัดใบเหลือง100 100ลูกไม้ใบไผ่ครับพี่ไผ่เหลืองไผ่เหลืองแล้วก็รักเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่ะ ด่างแจ่มเลยตัวนี้รักเอ้ยรักเอ้ยครับพี่รักเลยก็แล้วกัน100หน้าเขียวขาวแดงนะพี่รักเอ้ยต้นนี้จ้ะร้อยเดียวสวยสวยด่างโบ๊ะบะมากร้อยเดียวแล้วก็ต้นนี้ สีปาดสีปาดไม้กัดสีนะพี่นี่เลยเริ่มกัดชมพูมาแล้วเดี๋ยวเขาจะกัดยิ่งกว่านี้นะพี่นะเลี้ยงโตเต็มฟอร์มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มี2ต้นในกระถางด้วยอันนี้ลงคู่ฟอร์มกอไว้สีปาด100 100ครับพี่ต้นนี้ร้อยเดียวสีปาดฟอร์มกอ2ต้น ในกระถางจ้ะ ด้านนี้อุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับพี่นี่เลยใบกลมๆครับพี่ต้นนี้150ครับพี่อันนี้หน้าดั้งเดิมเลยนะหน้าดั้งเดิมนี่เลยอุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับพี่ด่างเหลืองใบกลมสวยๆ150จ้า ด่างเหลืองฮับครึ่งครับพี่ด่างเหลืองฮับครึ่งต้นนี้ทองจันทร์ครับผมทองจันทร์นี่เลยครับพี่สวยๆด่างเหลืองสวยฮับครึ่ง100 100ทองจันทร์ครับพี่ต้นนี้สวยๆเลยจ้ะและเขียวเหลืองเลมอนนี่เลยครับพี่สีสวยสว่างเม็ดขาวแดงตัดน้องชื่อว่าเขียวเหลืองเลมอนครับพี่100 100หน้าสวยๆเลยจ้ะเขียวเหลืองเลมอน ร้อยเดียวครับพี่แล้วก็มีหลวงตาแจ่มๆต้นนี้ละกันหลวงตาเมืองครับพี่ด่างสวยๆ100 100ครับพี่หลวงตาเมืองด่างแดงด่างแดงจ้ะร้อยเดียวร้อยเดียวอ่ะวางก่อนเจ้าขานเจ้าขานครับพี่นี่เลยหน้าสามสีครับพี่เขียวเหลืองแดงกัดมาแล้วครับพี่นี่เลยจ้ะเดี๋ยวเขาจะกัดแดงทั่วทั้งใบนะพี่ตัดความด่างเหลืองพื้นเขียวสวยมากเจ้าขาน200 200 200เจ้าขานครับพี่ไม้สวยสามสีเขียวเหลืองแดง ต้นนี้ณเมืองนนท์หน้าแผงครับพี่เมื่อกี้ผมขึ้นเป็นหน้าดั้งเดิมไปเนาะอันนี้หน้าแผงหน้าแผงหน้าเมืองนนท์นี่เลยด่างสีสันสวยสดใสหวานฉ่ำแบบนี้ครับพี่100ณเมืองนนท์หน้าแผงสวยสวยจ้า รักเอ้ยผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งนะพี่เนาะนี่เลยต้นนี้ก็สวยครับพี่หน้าเขียวแดงขาวครับพี่สวยสามสีเลยรักเอ้ย100ต้นที่2ครับพี่ต้นที่2รักเอ่ยร้อยเดียวต้นที่2จ้ะและบับเบิลบีใหญ่ๆครับพี่ขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งเหมือนกันอ่ะต้นนี้ครับพี่บับเบิลบีเหลืองสวยเลย150ต้นที่2ครับพี่150ต้นที่2นี่จ้ะบับเบิลบีครับพี่150ต้นที่2ต้นที่2และทางด้านนี้เมืองนครชุมอ่ะหน้าสวยเข้มปัดเลยครับผมเมืองนครชุมครับผม100ครับพี่ร้อยเดียวร้อยเดียวสวยเข้มเลยเมืองนครชุมครับผม1โอ้ยหลอดไปมาแล้ว100ครับพี่เมืองนครชุมจ้ะแล้วก็มีอสงไขยเนาะเอาแบบหน้าชมพูช้ำๆเลยช้ำๆนี่ต้นนี้ครับพี่ อสงไขย ร้อยเดียวนี่เลยหน้าชมพูกัดสีสวยหวานออกมาแล้วครับพี่ร้อยเดียวต้นใหญ่นะพี่ 5.5 นิ้วนี่จ้ะด้านข้าง100เมืองนครชุมเอ้ย <laughs> อสงไขยจะเป็นเมืองนครชุมแล้วอสงไขยอสงไขยครับพี่ร้อยเดียวร้อยเดียวแล้วก็รัตนลุ่งโลดนะพี่รัตนลุ่งโลดอ่ะต้นนี้ครับพี่นี่เลย สวยๆครับพี่รัตน ลุ่งโลด100เช่นกันครับพี่สวยสวยร้อยเดียวรัตนลุ่งโลดจ้ะแล้วก็อันนี้ หอคำหลวงนี่เลยห่อคำหลวงครับพี่หน้าแดงตัดด่างเหลืองครับพี่สวยๆจ้ะหอคำหลวงต้นนี้ออกใบกลมแล้วนี่พี่เนาะนี่ไม่รู้จะแผงใบหรือเปล่าหลอดไปมาแล้วจ้ะ150หอคำหลวงครับพี่หน้าแดง เหลืองแล้วก็มีทองสินทองสินขยับหน่อยครับพี่โอ้ต้นใหญ่มากแล้วต้นนี้อ่ะทองสินครับพี่ใหญ่ๆเลยต้นนี้ครับพี่เป็นไม้เขียวด่างเหลืองเม็ดแดงครับพี่เม็ดแดงรอยสวยเลยนี่เลยครับพี่เม็ดแดงตัดดีมากนี่เลยจ้ะด่างเหลืองแจ่มๆทองสิน200ครับพี่200 5.5 นิ้วนี่เลยสายใหญ่ต้นโตครับพี่ทองสินครับพี่นี่เม็ดแดงรอยดีจัดเลยตัวนี้สวยๆจ้าด้านในหน่อยสุดปรารถนาใบกลมๆใบกลมๆครับพี่ด้านในต้นนี้เอื้อมเอาเอื้อมเอานี่สุดปรารถนาครับพี่ใบกลมหน้าหวาน100 100ต้นนี้สวยจัดครับพี่ใบกลมบล็อกเลยร้อยเดียวสุดปรารถนาครับผม ลูกไม้จ้าพี่ลูกไม้เมล็ดใบกลมนะพี่เนาะลูกไม้เมล็ดใบกลมลูกฮาราบาราบวกเทพกาลเวลาครับพี่สายผสมไม้เมล็ดใบกลมสวยๆเลยนี่เลยจ้ะขายเก็บใบกลม5 บาทครับพี่ด่างสวยๆนี่เลยด่างแดงสวยฉ่ำใบกลมบล็อกครับพี่550ต้นที่1ครับพี่ลูกไม้เมล็ดใบกลมลูกฮาราบาราและเทพกาลเวลาครับพี่สวยๆเนาะใบกลมบล็อกเลย550ต้นที่1เป็นกระถาง6นิ้วนะพี่กระถาง6นิ้วนะครับผม550ต้นที่1หรือต้นนี้ครับพี่สวยใสสะอาดลูกไม้ฝักเดียวกันครับพี่แต่คือแบบว่าใบกลมนี่เลยสวยสะอาดเหมือนอาบน้ำวันละ 7-8 รอบครับพี่550ต้นที่2กระถาง6นิ้วเช่นกันกระถาง6นิ้วเช่นกันนี่เลยจ้ะ550ต้นที่2สวยๆเช่นกันขาวโบ๊ะแล้วก็ต้นนี้ครับพี่ใบกลมอันนี้ออกชมพู550ต้นที่3ครับพี่สวยสะอาดบวกความหวานมาด้วยต้นนี้ครับพี่ลูกไม้เมล็ดใบกลมฮาราบาราและเทพกาลเวลาครับพี่550ต้นที่3จ้ะต้นที่3สวยๆเนาะอ่ะ1 2 3เลยกระถาง6นิ้วนะพี่กระถาง6นิ้วนะ นี่เลยไซส์ใหญ่ฟูสวยๆไม่เล็กนะจ๊ะและด้านนี้ศิราหุ้มทองครับพี่หน้าแผงสวยๆเลยต้นนี้ครับพี่เหลืองตัดชมพูพื้นเขียวครับพี่นี่เลยรอดไปมาแล้ว250ครับผมศิราหุ้มทองแผง250จ้า ไม้หน้าหวานครับพี่ไม้หน้าหวานชื่อว่า Heartbeat นะพี่ Heartbeat นี่เลยหน้าชมพูสวยตัดขาวครับพี่ฟอร์มใหญ่ไซส์กระถาง 5.5 นี่เลยครับพี่250ครับผมสวยๆ Heartbeat ต้นที่1ครับพี่ใกล้ๆอีกทีครับพี่นี่เลยหน้าสวยหวานเจี๊ยบ250ต้นที่1ครับผม Heartbeat นี่ผมเรียงให้ดูไซส์ใหญ่ต้นโตโอ้โหเฮแล้วพี่250ต้นที่1เอา Heartbeat สวยๆครับพี่นู่นเลยหลอดใหม่มาแล้ว250ต้นที่2ต้นที่2ต้นที่2 Heartbeat ครับพี่ Heartbeat และไม้แดงนี่เลยครับพี่ชายชนว่าแดงแล้วอันนี้แดงกับชายชน2เท่าครับพี่ชื่อว่าเดชชัยศรีครับพี่ฟอร์มล้นกระถาง 5.5 หน้าแดงสวยฉ่ำแบบนี้ <laughs> แดงสุดจริงครับพี่เขียวตาแดงสวยเดชชัยศรีหลอดใหม่พี่ดูแดงเป็ดเอามาเลยชายชนว่าแดงแล้วต้นนี้แดงกว่า2เท่า250ครับพี่ต้นที่1เดชชัยศรีครับพี่เดชชัยศรีแดงมาก250ต้นที่1เนาะเดชชัยศรีสวยๆครับพี่250ต้นที่2ครับพี่250ต้นที่2นี่เลยเดชชัยศรีครับพี่เลือกก่อนเลือกก่อน250ต้นที่3ครับพี่อันนี้ใครชอบเขียวน้อยๆแดงก็เยอะต้นนี้ครับพี่250ต้นที่3เดชชัยศรีครับผมสวยๆครับพี่แดงพอหมายแดงพอหมายอ่ะ จัดไปครับพี่อีกหนึ่งต้นอีกหนึ่งต้นนี่ต้นนี้เนี่ยแน่250ต้นที่4ครับพี่เดชชัยศรีเดชชัยศรีนี่เลยแดงเป็ดถ้าพี่ที่เคยเลี้ยงชายชนอยู่แล้วที่พี่ว่าชายชนแดงใช่ไหมนี่เอาต้นนี้ไปด้วยครับพี่วางคู่กันเลยผมให้วางคู่กันเลยต้นนี้แดงแดงกินขาดเลย250ต้นที่4ครับพี่เดชชัยศรีและซันเซสกาย หน้าสวยๆครับพี่นี่เลยหน้าแบบว่าตามตำรับตำราครับพี่เทพๆนี่เลยส้มเหลือง original ครับพี่250ต้นที่1ครับพี่ Sunset Sky ไซส์โตฟูกระถาง 5.5 นะพี่250ต้นที่1 Sunset Sky สวยๆ250ต้นที่2ครับพี่นี่เลยจาก250ต้นที่2หลอดใหม่มาแล้วนี่เลยหน้าสวยไม่แพ้กันครับพี่250ต้นที่2และ Sunset Sky ครับพี่250ต้นที่3ครับผมหลอดใหม่มาแล้วครับพี่โอ้โหแจ่มจัด250 Sunset Sky ไซส์ใหญ่ต้นที่3จ้า ศิราผมมีศิราแผงผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งแล้วพี่เนาะ ผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่ง อ่ะต้นนี้ครับพี่หาบครึ่งเลยศิราหุ้มทองแผงครับพี่250ต้นที่2ต้นที่2นี่เลยขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งครับพี่อันนี้ต้นที่2นะ250ต้นที่2ชอบหน้าไหนครับพี่จัดหน้านั้นจัดไปจ้ะ ขึ้นให้ต่อครับพี่กับศิราหุ้มทองต้นนี้ครับผม250เนาะต้นที่3ครับพี่ต้นที่3นี่เลยศิราหุ้มทอง250ต้นที่3จ้ะต้นที่3และอีกหนึ่งต้นหน้าเข้มๆศิราหุ้มทอง250ครับพี่ต้นที่4ครับผมต้นที่4นี่เลย หน้าเหลืองทองแจ่มว้าวมากครับพี่250ต้นที่4ศิราหุ้มทองครับ Happiness Happiness อยู่เย็นเป็นสุขครับพี่อยู่เย็นเป็นสุขไม้สวยไม้ใบกลมด่างเหลืองเม็ดแดงรอยสวยครับพี่ใบใหญ่มากตอนโตใบเบลเลอร์นะพี่สำหรับไม้ต้นนี้เนาะ550ครับพี่ Happiness หรือชื่อไทยก็คืออยู่เย็นเป็นสุขครับพี่550ด่าง 5.5 ใบใหญ่มากตัวนี้ครับพี่สวยอุดมสมบูรณ์แข็งแรงแข็งแรงผมชอบความใบใหญ่เนาะต้นนี้แล้วก็ใบกลมอันนี้เป็นลูกไม้นะพี่ลูกไม้ใบกลมครับพี่ใบแข็งก้านแข็งนี่เลยเป็นลูกไม้ด่างนะพี่ใบกลมบล็อกเลย550ครับพี่ใบสวยๆนะพี่สายใบกลมลูกไม้มานะพี่หลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่มาแล้ว550ลูกไม้ใบกลมตัวนี้เป็นลูกไม้ผ่านะพี่หน้าสวยๆใบกลมแข็งครับพี่ใบใหม่ล่าสุดนี่เลยนี่เลยจ้ะโอ้โหแดดมาร้อนจริงร้อนจริงผมว่าบ่ายมานี่ฝนถล่มแน่นอนเลยอ่ะต้นนี้ครับพี่ถุงทองถุงทองสวยๆครับพี่ไม้เหลืองไม้เหลืองเม็ดสีขาวแดงมาแล้ว250จ้ะถุงทองครับพี่ไม้สวยรูปงามนามเพาะครับพี่ถุงทอง250และปิดท้ายที่เวสเกตแล้วกันนะพี่เนาะอ่ะหัดให้สวยๆครับพี่เวสเกตครับพี่แดงสวยฉ่ำกระถาง 5.5 350ต้นที่1ครับพี่ต้นที่1เวสเกตครับพี่เวสเกต350และเวสเกตสวยๆ350ต้นที่2ครับพี่ต้นที่2นี่เลยต้นนี้ครับพี่ไซส์นี้ฟอร์มนี้หน้าแดงแจ่มจัดเวสเกต350ต้นที่2ครับ